Als het echt heel hoog water is, staat het helemaal onder water, hoor.
Dit helemaal onder water als hoog. Zo, dat is echt hoog dan. Ja.
Dan kun je boven op het land zetten.
แฟนเอ้ยเพิ่นบอกว่าค่ำน้ำขึ้นขึ้นเต็มนะคะคันคูที่ทางหลังเอ้ยที่มันเป็นดอกไม้ป่าๆเนี่ยน้ำขึ้นเต็มเลย
En als het te hoog wordt, wordt de scheepvaart gestemd.
คือแซมเอา
Of te laag. Kan ook nog.
เนี่ยน้ำขึ้นสูงหลายก็เรือใหญ่บ่ครับ น้ำลดลงหลายก็เรือใหญ่ก็เข้าบ่พันก็บ่พันก็หยุดเลยค่ะ อันนี้กันเนาะค่ะเนาะมา